สวัสดีค่ะ สาวเลยพาเลาะพามาเที่ยวอีกแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ลมไม่แรงแล้วค่ะ ตอนนี้ลมก็ได้สงบลงแล้วค่ะ ดูสิคะวิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะ อืม เป็นไงคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำทะเลกำลังลงนะคะ ตัวนี้ เมฆก็เต็มท้องฟ้าเลยค่ะ อากาศก็จะเริ่มหนาวนะคะ เพราะว่าไม่มีแดดเท่าไหร่ค่ะ อ่า แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังอุ่นนิดหน่อยนะคะ นี่ตอนนี้นกกำลังหา หาอาหารกันตอนเช้าค่ะ เสียงดังเจ้าเจ้าเลยค่ะ ตอนเช้าๆแบบนี้ สวยมากค่ะ นี่น้ำทะเลไหลเชี่ยวมากเลยค่ะ ดูสิคะ ไหลลงนะคะ ไม่ได้ไหลขึ้นนะคะ น้ำทะเลกำลังลงค่ะ